อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู
ในที่สุดสุภัททะได้เป็นพระอรหันต์ทันที่พระองค์ปรินิพพานครับ ได้จึงเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายนั่นเอง
สัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย โย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
อานนท์ เธอจงทำ ฝากไว้ละ นี่คืองานหนัก อานนท์
วิญญูหีติ สุปะฏิปัน
เจียนปรินิพพานนี่งานที่สามนะครับ
สังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สามิ จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะรัง ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา วะมะนุสสา พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
ตรงนี้พระองค์
อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต
ว่าทำอย่างไร จากนั้นพระองค์
ญายะปะฏิปันโน
ไอ้พระอานนท์ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แล้วต่อไปภิกษุจะทำอย่างไร
จัตตาริ ปุริสายุ
สุดยอดเลยนะ
อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย โย ทักขิเณยโย อัญ ออนกรุ๊ป ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โล
แล้วต้องคุย อานนท์ใช้สติเข้าไว้ นี่พระองค์ พระอานนท์ถามนะ และหลังจากนั้นได้ถามว่า ข้าแต่พระองค์เจริญ
พุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เม ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เม ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เม